โอเคโอเคพี่ไม่ได้เอาไปลูก โอเคนี่คือเด็กจมเด็กจม อ่ะ นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกลูกลูกจะค่อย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  โอ้เก่งเก่ง อืม เด็กส้ม มานี่เด็กอะไรเนี่ย เด็กขาวดำ เด็กขาวดำ เจสี โอ้ยเนี่ยเหมือนเหมือนหนูเลยสามตัว สามสี่เหมือนหนูเลย เดี๋ยวไม่ต้องเอาขึ้นไปข้างบนหรอกอยู่นี่แหละไม่เป็นไรละ บอกลูกว่าอย่าร้อง